ครับผมหิวข้าวจังเลยครับครู
ยอดมากครับนักเรียนครับ โอ้หิวข้าวเดี๋ยวค่อยกินครับนะครับนักเรียนครับตอนนี้เรามาถึงอาณาจักรที่4แล้วนะครับคืออาณาจักรแอสซีเรียนนะครับพวกเขามีภาษาพูดนะครับเหมือนพวกเซมิติสและที่สำคัญก็คือพวกเขามีการปกครองนะครับเหมือนระบบเมโสโปเตเมียทั้งหมดนะครับ
ไม่
และที่สำคัญก็คือเขาได้สร้างราชวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและกษัตริย์ผู้ที่ปกครองตอนนั้นคืออันซูนาซิปานกษัตริย์ซากอนที่2นะครับนักเรียนครับ
ครูครับ แล้วด้านหลังมันเรียกว่าอะไรครับ
ใช่ครับ สงสัยแล้วครับ
อ๋อ ด้านขวานี่เหรอครับ คือ อาณาจักรหรือเป็นพระราชวังคอซาบัสนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี้นะครับจะเป็นประตูทางเข้าพระราชวังคอซาบัสนะครับซึ่งมีรูปวัวห้าขาอยู่นะครับนักเรียนครับ
ครับแล้ววัวห้าขาหมายถึงอะไรครับ
ครับผม อ๋อ วัวห้าขานี่เหรอครับก็คือว่า คือผู้ที่มีอำนาจ นะครับก็คือว่าโอ้โหถ้าแบบว่ามีใครบุกรุกเข้ามาใช่ไหมมีเผ่าไหนที่บุกรุกเข้ามาจะมายึดครอง เห็นวัวห้าขานี่กระเจิงหมดเลยครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจหรือเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมากที่สุดในยุคนี้เลยนะครับนักเรียนครับ นะครับต่อไปนะครับครูจะพาไปดูอาณาจักรที่5กันต่อครับนักเรียนครับมาครับนักเรียน ต่อไปนะครับครูจะพาไปดูอาณาจักรที่5กันนะครับเป็นอาณาจักรนิโอบาบิโลน ไปกันเลยครับ นะครับนักเรียนครับตอนนี้เรามาถึงอาณาจักรที่5กันแล้วนะครับที่มีอาณาจักรชื่อนิโอบาบิโลนครับ
ครูครับ มันเรียก
ครับผม
อาณาจักรคาลเดียไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเป็นคำถามที่
เชี่ยนี่ถามตลอดเลย
ถูกต้องครับ เพื่อนเขาอยากจะรู้นะ นะครับก็เพราะว่าอาณาจักรนี้นะครับในสมัยก่อนนะครับเขาได้มีการสถาปนาเมืองบาบิโลนนะครับและที่สำคัญก็คือได้มีการสถาปนาสวนลอยบาบิโลนนะครับเพราะว่าอายุกษัตริย์ของท่านอัสสุนาซิปานะครับท่านได้สิ้นพระชนม์ลงครับ
ครูครับ
ครับผม
สวนลอยแห่งบาบิโลนอยู่ไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆครับสวนลอยบาบิโลนนี้นะครับตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำยูเฟรติสนะครับ ผู้คนที่นั่นนะครับจะชอบ ปลูกพืชนานาพันธุ์นะครับและที่สำคัญก็คือจะมี คนจากอารยธรรมต่างๆนี่นะครับมาจะอยู่ที่นี่กันนะครับจากรุ่นสู่รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ครับผม
ครูครับ มันสวยไหมครับ
สวยครับ เป็นแม่น้ำที่สวยแล้วก็มี เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับและที่สำคัญก็คือ ลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนี่นะครับก็คือทำให้เกิดอารยธรรมผสมนะครับ ครับนักเรียนครับต่อไปครูจะพาไปดู อาณาจักรที่ 6 กันต่อเลยนะครับมาครับนักเรียนต่อไปนะครับครูจะพาไปดูอาณาจักรที่ 6 กันนะครับตามครูมาเลยครับ
ครูครับเมื่อไหร่จะได้กินข้าวกลางวันครับ
ครับ โอ้ยไม่ต้องถามเดี๋ยวได้กินแน่นอนไปเที่ยวก่อน ครับตอนนี้นะครับเรามาถึงอาณาจักรสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คืออาณาจักรเปอร์เซียครับ
ครับครูครับมันมีอะไรสำคัญบ้างครับ
มีครับ เพราะว่า อาณาจักรเปอร์เซียนี้นะครับก็ มีการเกิดการแย่งชิงกันนะครับของพระเจ้าดาริอุสที่1นะครับที่ท่านได้มีการ ขยาย อาณาจักรของท่านนะครับได้ไปถึงอียิปต์นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมโสโปเตเมียนะครับก็ได้ถูกยึดครองและอยู่ ภายใต้อำนาจของ กษัตริย์ที่มีชื่อว่าราชวังซาซานิยะนะครับก่อนที่ประเทศอาหรับนั้นจะเข้ามา ยึดครอง และก็ราชวังวังเปอร์ซีโพลิสของพระเจ้าดาริอุส ที่1ถูกทำลายครับ เป็นไงครับนักเรียนครับครบทั้ง6 อาณาจักรแล้วครับผม
ครูครับ ภาพด้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูครบหมดอาณาจักรของอารยธรรมเมโสโปเตเมียทั้งหมดแล้วนะครับ หิวข้าวกันหรือยังครับนักเรียนครับ
หิวมากแล้ว
เดี๋ยว
มากเลยครับ
ครับครู
ครับไปครับเดี๋ยวครูจะพา นักเรียนทุกคนนะครับกลับโรงเรียนนะครับ
แล้วข้าวเที่ยงผมนะครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวได้กินครับไปกินที่โรงเรียนนะครับไปเลยครับนักเรียนครับ
ครับหิวข้าวมากเลยครับครู
อ้าวเป็นไงครับนักเรียนครับครูพานักเรียนไปดูพิพิธภัณฑ์จำลองนะครับเกี่ยวกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับแล้วตอนนี้เราก็ กลับมาที่โรงเรียนแล้วนะครับอยากจะไปอีกไหมครับนักเรียนครับ
ยาว
อยากครับ
อ้าวแล้วนี่ กินข้าวกันอิ่มหนำสำราญหรือยังครับเนี่ย
กินแล้วครับ
อิ่มแล้วครับ
กินแล้วเหรอครับ เอาในบัส พวกเธอสี่คนเนี่ย ใครกินเยอะที่สุด
น่าจะนายปาล์มนะครับ
นายปาล์ม
ในปาล์มเหรอโอ้โหตัวแค่นี้กินเยอะมากเลยและกินกี่จานวันนี้
วันนี้กินจานเดียวครับ
อ๋อจานเดียว
พูดเล่นครับ20ครับ
20
20 บาทครับ
ว้ายตายแล้วโอ้เล่นมุกกับครูอีกนะครับหลังจากที่ครูนะครับได้พานักเรียนนะครับไปเที่ยวอาณาจักรเมโสโปเตเมียนะครับไปดูพิพิธภัณฑ์จำลองทั้ง6อาณาจักรแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจบม.6 นะครับ ครูอยากจะมีคำถามนะครับที่เราได้ไปเที่ยวกันนะครับมาถาม นักเรียนนะครับ ว่าอาณาจักรเมโสโปเตเมียนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วมีกี่อาณาจักร ครับผม นะครับ ครูขอถามนายสอดี้ก่อนนะครับว่า อาณาจักรเมโสโปเตเมียนี้ครับมีกี่อาณาจักรครับ
6ครับ
อ้าวถูกต้องครับตบมือครับ เก่งมากครับต่อไปครับนายเอ็ดโก้ครับ อาณาจักรแรกของเมโสโปเตเมียมีชื่อว่าอะไรครับ
สุเมเรียนครับ
ถูกต้องครับตบมือครับ ต่อไปครับในปาล์มครับ อาณาจักรที่2มีชื่อว่าอะไรครับ
อาคาเดียนครับ
อ้าวตบมือครับเก่งมากครับและในบ้านครับอาณาจักรที่3มีชื่อว่าอะไรครับ
บาบิโลเนียครับ
อ้าวตบมือครับเอาละครับ เหลืออีก3อาณาจักรนะครับอ้าวพร้อมกันเลยครับ อ้าวอาณาจักรอะไรครับอาณาจักรแรก
อาณาจักรแอสซีเรีย
ไอซีเรีย
แล้วก็นีโอบาบิ
อาณาจักรที่ 2
บาบิโลเนีย
โลเนียแล้วก็เปอร์เซียครับ
และอาณาจักรที่ 3 ครับเก่งมากครับ
เปอร์เซียครับ ครูครับจะจบม.6
อ้าวครับผม
ได้ยังครับ
อ้าว พวกเธอตอบคำถามครูได้หมดแล้วเอ้าจบก็จบ
ขอบคุณครับ
มีคนหนึ่งพอถึงเวลาแค่เพียงคุณเดินผ่านมาก็ขาสั่น คุณคนเดียวที่เขาเห็นความสำคัญ คิดถึงคุณทุกวันก่อนอาหารเลย เขาก็เตรียมคำพูดดีๆแต่เจอคุณทุกทีก็ไม่กล้าเอ่ย ดอกไม้ในมือหยิบมาถือแต่ไม่คุ้นเคยความรักก็อยากเปิดเผยแต่ไม่รู้วิธีอยู่โรงเรียนผู้ชายมีแต่ชายล้วนไม่